นั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเข้าถึงความสงบได้เฮาก็ต้องอาศัยการฝึก สงบนี่สงบจากการคิด ปรุงแต่งแสวงหา ในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นโดยทางโลกอย่างหนึ่ง บัดนี้ สงบโดยธรรมเลยก็อยากสงบแบบฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ อยากสงบแบบ ว่า อัปปนาสมาธิจังซี่นะเพิ่ม ดังที่เคยได้ยินได้ฟังได้อ่าน มา นี่แหละแต่ว่าอารมณ์ของโลกกับอารมณ์ของธรรมตอนธรรมดาที่แรกมาเริ่มฝึก มันก็จับฝุ่นจับที่อยู่คือว่านี่แหละ ในขณะใดที่เฮา มาจับ ลมหายใจเข้า หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นี่ บัดนี้ถ้ามันคิดแวบไปเรื่องใหม่เด ถ้าเฮายังมีสติมีความรู้ตัวอยู่เฮาก็ดึงขึ้นมาคือเก่านั่นเอง คิดขึ้นมาให้มันมาอยู่กับลมคือเก่า ดึงกลับไปดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับไปอยู่เพราะซั่นนี่แหละ แต่ว่าต้องอาศัยการ ทำให้มากทำให้บ่อยเลยเฮาจังสิเข้าใจ และเข้าถึงความสงบนั่นเอง ความสงบในอันดับต้นคำว่าคณิกะคณิกะ สงบเบื้องต้น สงบชั่วขณะ คำว่าเพิ่นแปลว่าขณะขณะ คือว่าในขณะนั้นที่เฮาสงบนี่ คำว่าคณิกะสมาธินะ หูก็ได้ยิน จมูกก็ได้กลิ่น แม้สิเมื่อนตาเฮ็ดก็ตามบัดนี้ตาก็เห็น ตาหูจมูกนะ มันก็แต่ว่ามันบ่รำคาญ เลยเอิ้นว่าคณิกะสมาธิเบื้องต้นขั้นต้นสงบแล้วจากความคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น แต่ว่าทุกๆคนที่มาอยากสงบแบบ พึบไปเลยแบบบ่รู้หยังมันนะแบบแบบนั้น อันนั้นเป็นจุดยอดของมันแล้วในอัปปนาสมาธิ เป็นความสงบอันสูงสุดขาดจาก ความรู้สึกทางกายแล้วยังแต่ใจตัวเดียวรู้ล้วนๆอยู่ในหันสะกอนรู้โดยบ่ทันได้คิด เลยเอิ้นอุเบกขานั่นแหละรู้โดยบ่ทันได้คิด คนฝึกได้จังสิเข้าใจ
แต่มันปิดไมค์แหน่
เออ คนคนต้องฝึกหัดอยู่ตลอดจังสิเข้าใจ จังสิเข้าถึงพร้อมเข้าถึงคือเป็นนั่นแหละเดี๋ยวคนบ่ฝึกบ่มีทางก็แล้วกัน คนคิดเอาบ่ได้หยังได้แต่คิด ได้ความเป็นบ้าเท่านั้นส่วนมากคิดว่าต้องเป็นจังซั่นต้องเป็นจังซี่คิดหาหม่องมันลงโตคิดไปคิดมาก็เอาความคิดเห็นของเจ้าของมาสรุปรวมยอด แล้วก็เอาไว้ถ้าไปบอกผู้อื่นซื่อๆแต่ว่าเจ้าของบ่เคยผ่านประสบการณ์โดยอารมณ์นั้นความรู้สึกนั้น เอออันนั้นเป็นความรู้จำความรู้จำทำลายตัวเอง เป็นจังซั่น นั่นแหละความสงบ สองอย่างแบบนี้สงบโดยสมถะแยก คำว่าสมถะสมถะคือความสงบจากการ การคิดนั่นเอง คือคือ บ่คิดให้มันอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นให้มันมาอยู่ในลมหายใจ ผู้ใดว่าจับลมได้โดยบ่ต้องมีอย่างอื่นเข้ามาเป็นเครื่องกำกับในความคิดนึก ยาก เออต้องอาศัยการคิดซะก่อนคือเฮา ใส่คำกำกับบริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธน่ะคิดไปคิดไป บัดนี้หูก็ได้ยินเสียงหูดังจมูกก็ได้กลิ่นเออลม ร้อน ลมเย็นก็รู้สึกแต่ว่าบ่รำคาญนี่เอิ้นว่าคณิกะ รักษาอารมณ์ไปเรื่อยไปเรื่อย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 เข้าอาการปิติก็เกิดขึ้นบัดนี้ เออเลยเอิ้นว่า เข้าสู่อัปปนา บ่แม่นไอ้ อุปจาระ ค่อยๆประคองไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยอาการปิติก็เกิดขึ้น ในหลายๆอย่างในอาการปิติเกิดขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยประคองไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนถึงที่สุดแห่งอัปปนาเข้าสู่ความสงบอันสูงสุด เอออันนี้มันสิตัดขาดทางร่างกายแล้วบ่ได้ยินเสียง บ่ได้ดมกลิ่นกลิ่นก็บ่ได้ สัมผัสทางกายร้อนหนาวทางกายก็บ่รู้แล้ว นี่คือลำดับของมัน ส่วนคำว่าฌานก็สร้างมันดอกซื่อมัน ซื่อของมันเองอันนั้นเฮาเอาว่าว่าสมาธิ ถ้าผู้ใดเคยถึงความสงบสั้นนั้นแล้วหมายถึงอัปปนาน่ะสูงสุดแล้ว สิมีแต่สติเป็นผู้รู้อยู่ในความอุเบกขาคือว่างๆออกมาแล้วดอกจังเว้าได้แนวมันนี่ออกมาแล้ว เข้ามาเข้าน้อยเข้าได้นานได้หลายชั่วโมงหรืออะไรได้เป็นมือสองมือ จังซี่ ออกมาแล้วจังเว้าได้จังมานะกำหนดกฎเกณฑ์ได้ดอกอันนี้ เพราะว่ามันตัด ความรู้สึกทางกายออกไปแล้ว แต่ว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความบ่คิดหยัง เรียกว่าอุเบกขาตาลมนั่นแหละ เป็นเอกคตารมณ์ในในอุเบกขาอันเป็นผู้มีสติรู้อยู่มันรู้อยู่เด้ มันรู้อยู่ บัดนี้อีกระดับหนึ่งบัดนี้ ความสงบ บัดเอาความสงบทางปัญญามันเป็นอย่างไรความสงบทางปัญญาบัดนี้ คือการบ่คิดนั่นเองบ่คิดในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นบ่เกลียดบ่ซัง ผู้นั้นผู้นี้บ่ฮักบ่ซังผู้ใดเลย ทางปัญญานี่คือ แต่ว่าสองอย่างก็ต้องคู่กันเด้ต้องประกอบกัน ขนาดผู้เพิ่นเป็นอรหันต์แล้วเพิ่นก็ยังนั่งสมาธิให้มันถึงความสงบอยู่บางที่เพิ่นก็เข้าอยู่ ใน ในลำดับของเพิ่นนั่นแหละ ฌานสี่หรือว่าอรูปฌานสี่สมาบัติแปดจังซี่เพิ่นก็เข้านั่นคือการพักคือกันเพิ่นก็พัก อันนี้ความสงบอันเกิดจากความคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ตาเฮาเห็นหยังกะสร้างพึบ บ่คิดในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ในความรักและความเกลียดหูได้ยินก็ตาม ตาหูจมูกลิ้นกาย เนี่ย สัมผัสกระทบกระแทกหยังก็แล้วแต่ มันสิบ่นำมาคิดเข้ามาเพื่อให้เกิดมีอารมณ์นั่นเอง จับเงื่อนให้มันเป็นจับเงื่อนจับส่วนให้มันได้เด้อเพื่อจะเอาไปประคองเจ้าของเองนั่นแหละ ส่วนเว้าเรื่องบุญเรื่องอานิสงส์อันนั้นอันนี้โอ้บ่ต้องไปเว้าหัวมันดอกมันสิไปใส่ว่าเจ้าของเฮ็ดอยู่เนาะ ถือว่ามันเป็นแค่ผลพลอยได้หนึ่งได้หมู่นี่ก็ดีแม้กระทั่งว่านิมิตต่างๆเกิดขึ้นจากอำนาจของสมาธิในอุปจารสมาธิเฮายังบ่ได้ให้ความสำคัญมันเลย บ่ได้ให้ความสำคัญมาเลยมันก็เห็นไปเบิดที่เบิดแดนนั่นแหละอันสบายเห็นนั่น เรื่องที่เห็นมันก็เห็นจริงนั่นแหละแต่ว่ามันบ่จริงดอกไอ้สิ่งที่เห็นนั่นน่ะ มันก็แค่นั้นแหละเนี่ยขนาดเฮาเห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้เฮายังว่าบ่มีคนจะคนได้อยู่นี่เนาะ บ่มีจะคำใดก็บ่มี ตายเบิดแล้ว มันบ่ล่ะ จะต้องหวดก็บ่มี <laughs> ตายเบิดแล้วเนี่ย เข้าใจว่าคิดให้มันมีมันก็มีเด้ เอาเด้ฟังดีๆแต่คิดให้มันมีแล้วมันสิปรุงแต่ง แล้วมันสิต่อไปเรื่อยแล้วก็เลยเกิดอารมณ์นั่นแหละคิดให้มันมีมันก็มี คิดให้มันบ่มี <laughs> มันก็บ่มี <laughs> คิดถึงสุญญตานี่แหละ แต่ว่าคำว่าคิดให้มันบ่มีมันก็บ่มีนั่นเป็นเพียงแค่คำเว้าซื่อๆเด้ ไอ้โต อันนี้อีหลีนั่นมันเว้าบ่ได้ มื้อนี้เทศน์แต่แนวบ่เข้าใจเว้ยเนาะ มายายเล็กเจ้าเข้าใจบ่ บ่เข้าใจดอก ยังเครียดผู้นั้นยังสั่งผู้นี้อยู่สิเอาหยังมาเข้าใจอยู่นี่เนาะ <laughs> จอบแต่แต่เครียดเนี่ยจะเอาหยังมาแบบจอบแต่สิเป็นนรก <laughs> อารมณ์เครียดอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหเป็นอารมณ์ ลงลงนรกเด้อ พยายามที่สิหยุดในสิ่งที่เห็นในสิ่งที่ได้ยินให้ให้ทันก็แล้วกันนะ เออ มันธรรมดาละแนวนี้ก็ต้องอาศัยการฝึกหัด แต่คนที่มีสติรู้อยู่กับพยายามในที่ สิ่งใดที่เฮากำลังหลงคิดไปดึงขึ้นมาปั๊บเอ้ามึงสิคิดไปหยังมันก็เศร้าดอก ได้ยินเสียงเขาเว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนี้เว้าพื้นก็ตามเอามึงสิคิดไปหยังก็เศร้าดอก มันก็เศร้าเองแต่ว่าเอามึงสิคิดไปหยังมันก็เศร้าแล้วเด้นั่นล่ะสติรู้รู้จังซั่นแหละก็เป็นซั่นแหละ นั่นแหละจั่งว่าจับให้ถืกเข้าใจบ่ปะ เออ ถ้ามันบ่อาจสามารถที่หยุดคิดได้เพื่อสิปรุงแต่งต่อให้เกิดอารมณ์ อารมณ์มันสิร้อนแรงขึ้นร้อนแรงขึ้น ดึงเข้ามาคิดพุทโธเอา เนาะ นี่ให้มันให้มันหยุดคิดในความ ในความอยากได้ดังใจ ดึงไป เป็นการฝึกสลับไปสลับมาเป็นธรรมดา แต่คนบ่เคยฝึกบ่จักดอกในจังซี่ ความรู้สึกที่มันกำลังกังวลกำลังเล่ากำลังร้อนกำลังสิพุ่งทะยานออกไปทั้งปากทั้งแขนทั้งตีนทั้งมือจังซี่ เออเห็นโทษเห็นโทษของมัน อุ้ยจักสิผิดกันไปอิหยังดอกเดี๋ยวก็ตายเบิดละนี่เห็นโทษของมัน เออหรือว่าถ้าหากูตายนี่เวลาโมโหนี่ เออเพิ่นว่าไปนรกแต่ว่าตอนนี้กูก็นรกอยู่นะนี่นี่ความเร่าร้อนกังวลอยู่นี่แม่นบ่ซั่น เออสูนขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะนี่ก็นรกดิบแล้วเพิ่นว่านรกสุกนี่หนักกว่านี้เนาะ นรกสุกคือนรกตายแล้ว <laughs> ตายเลยถึงไปนะ จังซี่อ่ะพุทโธดีกว่าเว้ยก็พุทโธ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 ไปเรื่อยเลยมันก็คอยอ่อนลงอ่อนลงเองดอกเพราะว่าเฮาบ่ไปเติมเชื้อไฟมันนะเฮาบ่เติมเชื้อมัน เอาตัวนี้ข่มเหงไว้เอาพุทโธข่มเหงไว้ คือเฮามาตอนนี้เฮาก็มา ทำการฝึกสมาธิโดยการจับลมหายใจนั่นแหละ สงบบ่สงบก็สร้างนี่คำว่าสงบบ่สงบก็สร้างก็แค่ว่าให้เป็นผู้มีสติรู้อยู่ว่าตอนนี้มาภาวนา เป็นหายใจเข้าพูดกำลังสิหายใจออกมันไปคิดหางัวหาควายหาไห่หาหน้าเอ้าไปอีกแล้วเนาะ ดึงขึ้นมาใหม่เข้าใจว่าล่ะ เฮ็ดซับไปซับมาอยู่พอสำนี้แล้วมีหยังมากดอกการปฏิบัตินั่น บัดนี้เฮาทำการทำงานอยู่เฮาก็เอาคำบริกรรมนี่ล่ะเป็นเครื่องประกอบกำกับเอา แล้วเฮาสิเข้าใจดอกคำว่าแยกกายแยกจิตเป็นจังไดกายทำงานมันก็ฮู้อยู่ของมันนั่นแหละ จิตก็คือความคิดนะ ตอนนี้เฮาคิดอยู่พุทโธกายก็ทำงานไปเนี่ยมันก็แยกของมันเฮ็ดเรื่อยๆแล้วก็เข้าใจวิธีแยกเองนั่นล่ะ เข้าใจเนาะ อ่อนลงแน่แล้วบ่อันเฮือนไกลกันผิดกันอยู่ดูๆนะ
มันบ่สนใจ
เออจังซี่แน่แม่ บ่สนใจ จังซั่นแหละแต่ว่าภาพมันเกิดในตามึงพอแห้งแหละเดี๋ยวนี้เนาะ ว่าคำว่าบ่สนใจนี่
เขาก็แยกอยู่แต่ว่าเขาบ่สนใจ
เออโอ้ไข้แน่จักน้อยแล้วตัวนี้นะ นั่นแหละ สิเว้าเอาเรื่องอยู่ในนี่เนาะ เออคือเมื่อวานมันแมงข้ามตกป๊อกลง แมงข้ามตกป๊อก เจ้าหน่อยเหลียวเบิ่งก็รู้อยู่ว่าแมงข้ามมันตกหงาย มันคือมันหงายท้องขึ้น ตีนมันดีนดาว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 อยู่เหลียวเบิ่งซื่อๆบ่ต้องคิดหยังก็รู้อยู่ได้ล่ะว่ามันเป็นแมงข้ามก็รู้อยู่ได้ล่ะว่ามันหงายท้องขึ้นก็รู้อยู่ได้ล่ะว่ามัน ตีนยุงยาวยุงยาวอยู่มันพยายามสิช่วยเหลือตัวเองให้มันปีนพลิกขึ้นเนาะ เออนี่คือหยุดเข้าใจว่าเด้ นี่ภพชาติบ่ได้เกิดเด้นี่ หยุดแบบนี้ก็รู้อยู่เบิดทุกอย่างในหั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่ปรุงแต่งต่อว่า อยากไปเอามันขึ้นเด้คือยายล่มเด้ ยายล่มจากเอาไปเอามันขึ้นเด้นั่นน่ะเออมันคือสิทรมานจังซั่นจังซี่นี่หลงไปแล้วจักว่า เกิดนั่นแหละเกิดเกิดแบบนั้นง่ายๆเกิดแบบนั้น มันแม่นของเล่นหรือว่าที่เว้าเล่นเด้นี่อีหลีเด้นี่ เออคนมันเกิดแบบนี้เด้ เกิดเพราะว่าคิดถึงผู้นั้นผู้นี้เด้นี่ คิดถึงเรามีอารมณ์เด้ แต่ว่าถ้าคิดถึงเรื่องราวต่างๆแล้วบ่เกิดอารมณ์เกิดความ นั่นเอิ้นว่าอปทานก็ต่างหากเด้อปทานกับอุปทานคนละอย่างกันเด้ อปทาน เป็นคนละแบบกันบางท่านบางที่อาจสิไปอ่านพ้อในหนังสือว่าอปทานเอ้าเพิ่นคือระลึกนึกถึงอดีตของเพิ่นว่าเมื่อครั้งแรกเริ่มสมัยนั้นสมัยนี้บุญอันนี้ อ่าหรือว่าความสำเร็จในวิชาสามปฏิสัมภิทา เหล่านี้เฮาได้มาจากไสนอเริ่มต้นมาอ๋อปูนได้เคยทำบุญกุศลเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าปทุมมุตตระจังซี่ไหลมาไหลมานี่มันเป็นเอิ้นอปทาน ระลึกถึงโดยความหลังแต่ว่าบ่ได้มีอารมณ์แล้วเพียงแต่ว่าไหลมาเพื่อเป็นคติตัวอย่างนำมาเว้าเป็นอดีตนิทานต่างๆนำมาเว้าเพื่อให้เกิด สำหรับบุคคลที่อยากบำเพ็ญเพียรสำหรับบุคคลอยากทำบุญบางที่ก็เว้าเรื่องอานิสงส์นั้นนั่นนี่นี่นี่เพิ่นเว้าเป็นอปทานบ่แม่นอุปทานแต่อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นสิไปเกิดในข้างหน้า ในภพหน้า คือคนทำบุญนั่นแหละสาธุเด้อข้าพเจ้าเกิดเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง ตายแล้วก็ไปสวรรค์นั่นแหละ สาธุเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองว่าซั่น แม่นบ่ซั่นก็จังซี่เกิดได้พวกนี้ สาธุเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มจักสิรักษาไปไสอีก คุ้มครองเจ้าของบ่เป็นบ่สติมีอยู่เนาะ <laughs> นั่นแหละคุ้มครองเจ้าของเองที่ด้วยสตินั่นแหละคุ้มครองอันนี้ควรอันนี้บ่ควรอันนี้มีอันนี้บ่มีสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้บ่ควรทำอันนี้เหมาะสมหรือบ่เหมาะสมแต่ว่าบ่มีอารมณ์ในสิ่งที่ทำ ใจว่าล่ะ บ่ไหวเลย บ่มีอารมณ์ในสิ่งที่ทำ เออคนมีปัญญาโดยสุดยอดรวบยอดของคำว่าปัญญาแล้วคือคนที่สร้างประโยชน์โดยไม่ได้หวังประโยชน์จากสิ่งที่ทำ คิดว่า สร้างประโยชน์แต่ไม่ได้หวังประโยชน์จากสิ่งที่ทำ คือเฮาเฮ็ดบุญนั่นแหละเฮาว่าบุญสร้างวัดสร้างพระพุทธรูป พิมพ์หนังสือธรรมะแจกธรรมะเป็นธรรมทานจังซี่เฮาบ่ได้ไปหวังเอาบุญจากมันเด้ อันบ่ได้หวังเอาบุญจากสิ่งที่เฮาเฮ็ดเด้ จักสิเอาไปหยัง เนาะเอาไปเกิดอีกติ ดับทันทีเลยจักว่าดับแล้ว บ่ได้ปรารถนาว่าสิเอาบุญไป ไปเกิด ในชาติหน้าเด้ บ่ได้ว่าสิเอาไปเกิดในสวรรค์พร้อมบ่ได้ว่าสิเอาไปเกิดเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์จักรพรรดิอิหยังในชาติต่อไปบ่ได้อยากเป็นหยังบ่อยากได้หยัง เฮ็ดซื่อๆนี่ล่ะนี่คำเว้ามันว่าเฮ็ดซื่อๆว่าสิ่งนี้ควร นี่เขาเฮาเห็นสรรพสิ่งสรรพสัตว์ในโลกนี่เกิดความโกลาหลบ่ฮู้จักวิธีดับทุกข์ได้ เออเฮาเลยเฮ็ดเป็นประเพณีเป็นพุทธประเพณีมั่งเข้าใจว่าล่ะ เออเฮ็ดเป็นคติเป็นตัวอย่างพอให้รุ่นหลังเอาแบบอย่างซื่อๆดอก <coughs> ว่าคนทั้งหลายมันตกอยู่ใน เอ่อ โลกอุปทาน โลกนี้เป็นโลกอุปทานแต่ผู้ใดยังมีอุปทานอยู่ก็มาเกิดในโลกนี้อีก เข้าใจว่าคำว่าอุปทาน อุปทานคือยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ความรู้สึกของตนเองนี่นี่อารมณ์นี่ความยินดีพอใจเลื่อนว่ากามุปทานนี่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นี่ถ้ามันมีอารมณ์แล้วนี่แล้วนี่ก็จะเอาความคิดเห็นของเจ้าของออกมาแสดงให้ผู้อื่น เห็น นำเฮาคล้อยตามเฮาเฮ็ดตามเฮาเนาะ เฮ็ดตามที่เอิ้นว่าศีลพจตุปาทานจังซี่เฮ็ดตามที่เจ้าของเคยได้ยินได้ฟังเคยเฮ็ดเคยปฏิบัติมาจังซี่เอามายืนยันเอามาตัดสินผู้นั้นผู้นี้ เข้าใจบ่บาดนี้อัตตาวัตถุปาทานอยู่ในหั่นเลื่อนว่าโลกนี่เป็นโลกอุปทาน ผู้ใดยังมีอุปทานอยู่ผู้นั้นก็มาเกิดนั่นแหละ อุปทานเกี่ยวกับบุญปุญญาภิสังขาร เออบุญนี่สิส่งผลให้ไปเป็นเทวดาเด้สามสิบหกกัป จังซี่คือเฮาสวดมนต์เพิ่นเขียนเพิ่นเพิ่นเพิ่นเขียนอานิสงส์ไว้จะได้เป็นพระอินทร์สามสิบหกกัปเป็นพระเจ้ามหาจักรพรรดิอีกสามสิบหกกัป เออ ยังอยากได้อยู่บ่ ยังอยากไปเป็นอยู่บ่ เออ อย่าคำใดเจ้าอยากไปเป็นอยู่บ่ เป็นพระอินทร์สามสิบหกกัปพุ่นเด้ สวดมนต์บทนั้นบทนี้ที่เพิ่นเขียนไว้ ข่อยจังบ่อยากได้ข่อยจังจะไปหยังวะ <laughs> นั่นแหละ คนมีปัญญาโดยแท้จริง คือคนที่สร้างประโยชน์เพื่อผู้อื่นโดยบ่ได้หวัง โดยบ่ได้ต้องการประโยชน์จากสิ่งที่สร้างขึ้นสิ่งที่ทำไป บ่มีบ่มีความหวังว่าอยากได้หยังอีก นั่นแหละจึงว่าเอิ้นว่าคนมีปัญญา คำว่าปัญญานี่มันรอบรู้เท่าทันในปรมัตถสัจปัญญาทั้งสายเกิดสายดับเด้ปรมัตถะ รู้ รู้ทั้ง สัมมาและมิจฉานั่นแหละ คนมีปัญญานอกนั้นบ่มี ยังไปติผู้นั้นติผู้นั้นผู้นี้อยู่นั่นน่ะบ่มีดอก เป็นสั้น แต่มีปัญญาแท้มาเกิดเฮ็ดหยังเนาะ ว่าหม่องมันง่ายๆนี่แหละแต่ว่ามีปัญญามาเกิดเฮ็ดหยังอะแต่ว่ามีปัญญายังยังไปมักผู้นั้นมักผู้นี้อยู่เนาะแต่ว่ามีปัญญาแต่ว่ามีปัญญายังอยากร่ำอยากรวยอยู่นี่นะยังหาเงินโอ้ยแย่งชิงกันอยู่สั่น ยังศูนย์ให้อีนั่นบักนี่เรื่องนั่นเรื่องนี้ยังศูนย์อยู่แต่ว่ามีปัญญา เออหาเงินได้หลายๆแล้วเอาเป็นเศรษฐีเป็นพันๆล้านก็สร้างแต่ว่ามีปัญญามันคือยังถูกอยู่มันคือยังหาต่ออยู่เนาะ แต่ว่ามีปัญญาแท้แน่ เฮาปัญญาในพุทธศาสนาเด้ เออว่าเอาได้ปัญญาทางนั้นปัญญาทางนั้นเป็นปัญญาพาไปเกิด เกิดบ่จักวันจบวันสิ้นซะโดยซ้ำไปปัญญาทางนั้น หามาให้รวยเนาะหามาให้มีชื่อเสียงหามาให้คนเคารพนับถือหามาให้คนเกรงขามจักว่าล่ะ ไปจั่งซั่นแหละบัดนั้นว่าบารมีซั่น บารมีคนมีบารมีแท้ๆเขาบ่มาเกิดแล้ว เออวันนั้นบารผีวัดนั่นแหละ ผีอุปทาน ยามใดที่เจ้าคิดแยกคำใดเจ้าคิดถึงอีนกขุมเจ้าเป็นห่วงมันบ่ เป็นห่วงบ่
มันเรื่องแบบตอนคิดแบบลืมคิดตรงนี้
เออมันก็จังซั่นแหละเป็นห่วงตอนคิดปึ๊บก็ไปเกิด นั่นละเอิ้นว่าเกิดแต่ว่า เกิดนี่ตัวตัวจิตวิญญาณของเจ้าไปซื้อไว้แล้วนี่สมมุติว่าใจขาดปึ๊บเจ้าไปเกิดน้ำมันเจ้าไปหันซะก่อนจุติเคลื่อนที่ไปหันซะก่อนไปเป็น ไปเอิ้นเอิ้นว่าเป็นวิญญาณหรือเอิ้นตัวจิตของเจ้าไปอยู่หันล่ะ นั้นบ่ได้หันซะก่อนจุติจิตไปอยู่หันก่อน สิแยกออกจังหนึ่งอีกต่างหาก ยามบ่คิดพ้อไปคิดพ้อแนวอื่นเด้บัดนี้
น้ำเลื่อนน้ำเลื่อนไปพอมันเลย
เจ้าบ่คิดพ้อมันเจ้าลืมเนาะแต่ว่าเจ้าคิดพ้อพญานาคเนาะ หรือว่าเจ้าไปคิดพ้อหน้าเนาะ เอาให้ดีนะ โดยที่สิ้นคิดเลยมีจักเทื่ออยู่เอา บ่คิดฮอดเรื่องนึงก็คิดฮอดอย่างนึงตลอดคนที่คิด คิดถึงผู้อื่นเบิดนั่นแหละ คิดถึงสิ่งอื่นนำ บ่ว่าแต่ผู้อื่นทั้งสัตว์ทั้งคน เออบัดนี้ก็ถึงให้ถึงหน้าเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกเนาะ เฮ็ดจังใดสิบ่ต้องคิดเลยได้อยู่บ่หึ
เป็นไปได้อยู่
บ่ได้ก็เกิดตัวสิยากหยัง <coughs> บ่แม่นเว้าเน้นเอาแต่ผู้เดียวเด้นี่ บ่ว่า คิดฮอดบักบุตรบ่ซั่น บางทีก็คิดฮอดแม่นบ่ นั่นล่ะก็เที่ยวไปเกิดนำบักบุตรแน่เที่ยวไปเกิดนำอีนกกุ่มเที่ยวไปเกิดนำอีนั่นบักนี่ลูกเจ้านั่นแหละ คิดฮอดพญานาคก็เที่ยวไปเกิดนำพญานาคนั่นแหละคิดฮอดหน้าเป็นห่วงหน้าเนาะโอ้ยขาดเบิดละหน้ากูน้ำ ได้กินบ่เนาะ แล้วกังกังวลได้บัดนี้ เออมื้ออื่นจะให้เล่าไปอัดมันหันไปอัดมันนี่ให้เจ้าตายเดี๋ยวปึ๊บมันหันเจ้าไปเป็นไส้เดือนอยู่หั่นแหละ คิดให้ดีเด้บ่แม่นก็ถามเอาเฉพาะคิดอันเดียวเด้ต้องรอบคอบ ต้องรอบรู้เลยว่าเฮ้ยกูบ่ทันได้อาจสามารถ หยุดคิดโดยมีความว่างได้เลยนี่ บ่ทันได้มีเนาะ ถ้าอยากมีเจ้าต้องกั้นหายใจไว้ กั้นกึกไว้แล้วบ่ต้องคิด อยู่ในสภาพนี้สภาพที่กั้นหายใจโดยบ่ต้องคิดนี่ทั้งๆที่ ทั้งๆที่ไปทำการทำงานหรือคุยกับผู้นั้นผู้นี้ได้บ่ เนี่ย ยากเลยเนาะ
แล้วเธอย่างถึงเนี่ยย่างถึงเนี่ยสิแล้วเธอก็คิดพ่อพ่อก็พุทโธเมื่อทางเมื่อทางอยู่
เออ แต่มันคิดพ้อผู้นั้นผู้นี้ก็พุทโธตัว คิดพุทโธเอาเป็นเครื่องข่มไว้เพื่อบ่ให้มันเกิดอารมณ์ความอารมณ์ความรู้สึกในความห่วงผู้นั้นอยากให้เขาเป็นจังซั่นอยากให้เขาเป็นจังซี่ เอาพุทโธข่มไว้ เออ ตอนที่เฮามามีเวลาโอกาสสมาธิพยายามทำความสงบให้ถึงที่สุด มันก็ค่อยมีกำลังส่งเสริมกันไปเองดอก ของพวกนี้ คิดเอาว่างเลยทีเดียวบ่มีทาง บ่มีทาง ฉะนั้นต้องอาศัยการฝึกฝึกเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆจะสิค่อยเข้าใจเองดอก ค่อยเข้าใจเอง นั่นแหละยามใดก็สร้างแต่ปัญญากับวิญญาณมันร่วมกันเป็นหนึ่งคือมันทันกัน วิญญาณตาเห็นปั๊บคือมันรอบรู้ในกองสังขารบ่แห้งแล้วมันรอบรู้แล้วในความเกิดความดับมันรอบรู้แล้วอันนี้พาไปเกิดความคิดนี่พาไปเกิดความรู้สึกนี่พาไปเกิดอันบ่มีความรู้สึกคือรู้ทันปั๊บมันดับแล้ว เรียกว่ายามใดก็สร้างที่ปัญญากับวิญญาณร่วมกันเป็นหนึ่งมันก็พ้นแหละ ยามใด ว่าในชั่วโมงนี้เนี่ยคิดไป ตอนนั้นรู้ทันปั๊บหมายถึงว่า เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งปั๊บบ่คิดหยังเลย ยามนั้นบ่เกิดแต่ว่ายามเห็นสิ่งนี้คือแล้วก็คิดแล้วก็โอ้ยเนาะถ้ามันเป็นจังซั่นจังซี่เนาะเกิดอันนี้ เข้าใจแล้วบ่นี่ นั่นแหละ บัดนี้มันอดคิดบ่ได้ เออสมมุติว่าเห็น ลูกหลานเขาตีฆ่ากันนี่โอ้กู กูเบิ่งบ่ได้กับหันหน้าหนีออกไปพุทโธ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 ไปตัว เข้าใจว่าละบาดนี้
บ่นึกถึงว่าเหมือนคิดไปหลายอย่างมันสิบ่เกิด
เกิดไปตามนั่นแหละ
เกิดมือละสิบอย่าง
บ่ซั่น <laughs> มันว่าสิบเทื่อได้มันเทื่อใดล้านล้านแล้วเด้มันสิบเทื่อได้นั่นน่ะ
แต่บ่ฮู้ว่า
คิดไปหลายๆอย่างแต่ว่ามีความรู้สึกมีอารมณ์ในความอยากให้มันเป็นไปดังที่คิดเนาะ นั่นแหละเกิด มันเป็นจังซั่นล่ะเกิด โอ้เป็นตางงแท้เนาะงงบ่ จะต้องหวด งงบ่ เออบ่ต้องงงดอกคือกูบ่เอาแมงจักอย่างแล้วก็แล้วโลด เนาะเออยายบ่ใสเข้าใจบ่นี่ ยายบัวบ่ใสเด้สันทั้งหลังนั่น อันนี้จี้เอาแต่ละคนได้ให้เข้าใจเลยนะ ฟังเบิ่งจังหนึ่งถ้าถ้าบ่มีการฝึกหัดถ้าบ่มีการฟังให้บ่อยฟังให้มาก จังสิสิบ่เข้าใจง่ายเด้คนมาสากฟังทีเดียวบ่ได้รู้เรื่องได้แนวมื้อนี้ เออ ภาษาฟังเนาะ สากฟังทีเดียวบ่รู้เรื่องเด้ ต้องมีการทั้งฟังทั้งฝึกไปนำ เออ จังสิคอยซึมซาบไปเรื่อยๆเรื่อยๆดอก ความคิดอันใดที่มันเกิดเป็นอารมณ์เข้าใจคำว่าอารมณ์บ่ อารมณ์ความรู้สึกที่มีความกังวลเป็นห่วง เอออันนั้นอารมณ์นั้นเพิ่นเอิ้นว่าอารมณ์บ่พอใจนั่นแหละคำว่าเป็นห่วง แต่ความรู้สึกอันใดที่คิดไปแล้วไปถึงก็เกิดอารมณ์มีความยินดีพอใจ อืมจังซี่นะแม่นี่แม่นบ่ เออดีใจปลื้มใจปลื้มใจความรู้สึกอันนี้เอิ้นว่าความรู้สึกยินดีพอใจเกิดคือเก่า จักบ่ล่ะ เกิดคือเก่า เกิด นี่ละเอิ้นว่าเกิดเกิดแบบนี้หรือว่าตายใจขาดปั๊บไปตามนั้นไปตามที่จิตติดที่ไหนย่อมไปเกิดที่นั่นนั่นแหละ บ่แม่นของง่ายแล้วก็บ่แม่นของยากแต่ว่าให้เฮาพวกเฮามาฝึกเอาเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆเห็นเรื่อยๆเห็นนี่บ่แม่นตาเห็นอย่างเดียวเด้ <laughs> มันเป็นเรื่องทัศนะมันเป็นความเห็นเด้ มันเป็นเรื่องของใจเลยได้เห็นนี่คำว่าเห็นตัวนี้ มันเป็นสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิมันเป็นทัศนะทัศนะนี่เป็นกลางสะก่อนแต่ว่าสิเป็นทัศนะทางสัมมาหรือมิจฉาเท่านั้นเอง คำว่าเห็นอันนี้ เราจังคอยเป็นไปเอา สมมติว่าเจ้าเห็นเห็นป่าอยู่นำทางจังซี่ มีความคิดว่าจะเฝ้าเอาไปแกงไปต้มไปป่นนั่นแหละเกิด เข้าใจว่าบาดนี่ อีกแบบหนึ่งเอา เออ ถ้ามีความว่าเมตตาสงสารอยู่ จังสิกลับไปเกิดคือเก่า โอ้ยแล้วตัวลำบากลำบนตัวน่ะเฝ้าเอาไปปล่อยเนาะ ก็เกิดขึ้นกันแต่ว่า จิตในขณะนั้นเป็นจิตเมตตา อาจจะไปเกิดเป็นพรหมก็ได้ เข้าใจว่าล่ะ เออมันรวมแล้วมันรวมเป็นเป็นเป็นจิตเมตตา แต่ว่าเฮาเห็นดินคุกคักคุกคักอยู่นี่เฮาก็รู้ว่าป่า เฮาก็รู้เบิดทุกอย่างในป่านั่นแหละ แต่เฮาบ่คิดอิหยังเลยเพียงแต่ว่า สิ่งนี้ควรแม่นบ่ ก็เอามันไปปล่อยซื่อๆมันก็จบไปแล้ว เป็นตาเฮ็ดยากแท้เนาะ สิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรแหมสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีแหม เออ เข้าใจบ่ล่ะ เอออันนี้เป็นแต่อันนั้นก็คือเอาไปปล่อยซื่อๆนั่นแหละโดยบ่ได้หวังอิหยังอีกบ่มีความปรารถนาอิหยังอีกในการปล่อยปลาปล่อยหยังก็แล้วแต่บัดนี้ แต่ถ้าเห็นแล้วมันสินึกถึงหม่องสิเอาไปปิ้งไปป่นนี่ ไปเกิดจากว่าแบบนั้น อันนั้นความเกิด เสื้อแห่งการเกิดหรือภพแห่งการเกิดภพได้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดโดยความคิด ที่มีความรู้สึกว่า คือเจ้าพอใจสิเอาปลานี่ไปป่นเนาะ ความรู้สึกเจ้าพอใจแม่นบ่ ว่าจะเอาไปป่นนั่นคือเกิด นั่นแหละวิธีเกิดเกิดแบบนั้นภพได้เกิดขึ้นแล้วทันทีเลย นั่นแหละ นั่นแหละภพภพเป็นจังซั่น แต่ว่าคนแต่ใจขาดปั๊บแล้วมันต้องเปลี่ยนไปเด้ อันนี้เว้าคือก่อนมันสิตายคือว่าหยุดไว้ก่อนไหม เข้าใจว่าบาดนี้ จะต้องหวด เฮ้ยเป็นตายากกันเนาะ ยากยากเนาะ โอ้กว่าสิว่างลักษณะนี้ได้ว่าธรรมดาเด้ต้องอาศัยการฝึก ฝึกกระทบ คือคนด่านี่ล่ะด่าดูเข้าดูเข้าดูเข้ามันก็ชินนี่ของมันเองเมื่อมันชินเลยมันบ่มีอารมณ์อีหยังเมื่อมันบ่มีอารมณ์แล้วมันทันแล้วมันก็อยากหัวมันยิ้มขึ้นซื่อๆนี่ก็มีเด้ เออที่จริงมันมีในข้างลึกๆนี่แต่ว่ามันบ่มีความโกรธหรือความพอใจหรือบ่พอใจมันบ่มีแต่ว่ามันยิ้มจักว่า เออแต่คนทั้ง นั่นเขาก็ว่าผีบ้า เออแต่ว่าบ่แม่นนั่นบ่แม่นยิ้มธรรมดาเด้อันนั้นมันบ้าอีหลีเด้นั่น ตัวนั้น <laughs> คนละเรื่องกัน เอาพอละ
สาธุ